สาม สมุนไพรในบ้านรักษาโรคกลากเกลื้อน โรคกลากเกลื้อน จริงๆแล้วโรคนี้เป็นคนละโรคกัน เพราะเกิดจากเชื้อราคนละตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเข้าใจผิดว่าคือโรคเดียวกัน โรคเกลื้อนเกิดจากเชื้อราชื่อมาลาซีเซีย สาเหตุเกิดจากความชื้น ผู้ที่มีผิวมันหมักหมม และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันลดลง ลักษณะของเกลื้อนสังเกตง่ายๆคือ จะมีผื่นเป็นขอบเขตวงกลมชัดเจน และมีขุยละเอียด ส่วนโรคกลากเกิดจากเชื้อราชื่อเดอร์มาโทไฟต์ ซึ่งสาเหตุเกิดจากได้หลายสาเหตุ เช่น ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ผู้ที่เคยติดเชื้อรามาก่อน ผู้ที่มีระบบไหลเวียนของโลหิตที่ไม่ดี เป็นต้น ลักษณะของกลาก ผิวจะเป็นวงแดง หรือขุยสีขาว และอาจมีอาการอักเสบคล้ายผื่นแดงร่วมด้วย หนึ่ง กระเทียม วิธีการใช้กระเทียมรักษาโรคกลากเกลื้อนก็ง่ายๆนะคะ ฝานกระเทียมให้เป็นแผ่นบางๆ หรือตำคั้นเอาแต่น้ำ แล้วใช้ไม้ที่สะอาดอย่างเช่นไม้จิ้มฟัน ขูดบริเวณที่เราเป็นโรคพอให้แดงๆ แล้วทากระเทียมลงไปบางๆ ทาวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ถ้าหายแล้วควรจะทาต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วันค่อยหยุดนะคะ สอง พลูกินหมาก วิธีการใช้พลูกินหมากรักษาโรคกลากเกลื้อน ง่ายมาก เราใช้ใบแก่สดล้างน้ำให้สะอาด แล้วตำผสมกับแอลกอฮอล์หรือเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี หลังจากนั้นคั้นเอาแต่น้ำทาบริเวณที่เป็นโรควันละ สามถึงสี่ ครั้งจนกว่าจะหาย สาม ข่า วิธีการใช้ข่ารักษาโรคกลากเกลื้อน ใช้เหง้าแก่สดเท่าหัวแม่มือ ตำผสมกับเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี แล้วทาบริเวณที่เราเป็นโรคได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการจนกว่าจะหาย วิธีเหล่านี้เป็นวิธีที่เราใช้สืบต่อกันยาวนาน และได้รับการยอมรับและเป็นวิธีที่ง่ายและเห็นผลจริงด้วยค่ะ